นี่ สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้แม่จีดสิมาเฮ็ดลาบซี้นเด้อพี่น้องเด้อ ซี้นงัวลูกชายซื้อมา ท้าวตูนเพิ่นซื้อมาลาบกิน แล้วสิพากันมาเฮ็ดลาบพี่น้อง มาเบิ่งนำกัน ซอยกันเฮ็ดกินเด้อพี่น้องเด้อ ซอยซี้น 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 แม่นหยังล่ะ นางใบบุญกับพี่น้อง โอ้ ไปละ
ไป
แก่รถ รถว่ะ
ซอยตอนใหญ่ ซอยตอนนั้นน่ะ
เออ เบิ่งซอยตอนได้ก็ซอยละ ตอนได้ก็ได้ เมื่อนะ มาจับกล้องให้แม่ แม่สิซอยดอก สิมาซอยซี้น สิแล่เอาอันนั้น อันนี้เอ็นมันสิเอาเมี่ยนต้มเฮ็ดน้ำสด มีดก็บ่ คือบ่อยากเข้านี่แหละ
มันก็มีหลายอยู่เด้
นี่ อันนี้แม่นเฮ็ดน้ำต้ม เฮ็ดน้ำสด ซอยเฮ็ดอันนั้นต้มสด เอ็น มีดก็พอได้นะพี่น้องเนาะ
เปลี่ยนบ่
สิเฮ็ดลาบซี้นเด้อพี่น้องเด้อ กินลาบซี้นงัว อันนั้นเพิ่น อันนั้นเขาเจ้าตกพูดในบ้านนี่แหละ ตกพูดขาย เฮ็ดพูดละแสน ก็อยากมืดๆแน่ อยู่เฮือนครัวนี่ก็ ดอกไผ่ก็ดอกใหญ่ก็ขาด ซื้อดอกน้อยมาก็บ่แจ้ง เฮาก็ซอยเป็นเส้นซะก่อน ซอยเป็นเส้นแบบนี้แล้วเฮาก็มาซอยแบบนี้บัดนี้ เฮาบ่ได้ผักนะ เฮาซอยเอา ซอยน้อยๆ น้อยๆ เปลี่ยน เออ ตัวนี้สิคือๆ แน่นหนึ่ง คือว่าเข้านะ เสียงเล็กน้อยอยู่ ดัง
ขี่รถถีบ
ให้นางไข่มุกมาเป็นมือกล้องให้เด้อพี่น้องเด้อ ให้นางไข่มุกจับกล้องให้ ก็สิประมาณนี้แหละ เฮาซอยแล้ว แล้วก็สิน้อยๆ แบบนี้แหละ เอ็นในกระยามา เฮ็ดลาบซี้น เหิงแล้วได้บ่ได้กินซี้น เหิงอีหลีแหละพี่น้องเอ้ย เหิงๆ กินเทื่อหนึ่ง
เป็นปีพู้นแหละบ่ได้กิน
บ่ได้กินดุปานใดดอกซี้น เพราะว่ามันซี้นงัวเนี่ย มันแม่นซี้นควาย กับแม่จีดกะบ่อยากกินปานใด เหิงๆ กินที เพราะว่ามันแพ้แต่นั้น
บ่เคยกิน
ผิดตังทรง ข้อยบ่มักอยู่แล้ว มันบ่มีแนวกินก็เลยกินไป
เฮาบ่เคย
ผิดตังทรงเด้ งัวนี่ ผู้ผิดผิดอีหลีเด้ บ่แม่นผิดพอด้ามนะ
พ่อเฒ่าลาวบ่ได้ผิด แต่เดี๋ยวลาวผิด
พ่อเฒ่าก็กินหลายบ่ได้ พ่อเฒ่าก็กินได้อยู่หน่อยหนึ่ง เหิงๆ กินเทื่อหนึ่งก็ได้อยู่ เฮาบ่ได้กินทุกวันเนาะ บ่ได้กินทุกมื้อ เหิงๆ เฮาจั่งค่อยกิน
เฮาบ่เคยกินน่องงัว แซ่บบ่เฒ่า น่องงัว เฮาได้ยินเขาว่าว่าแซ่บ
แม่นหยัง
น่องงัว
โอ้ย อย่าถามข้อย ข้อยแฮงบ่กิน น่องงัวน่องควายข้อยบ่ได้กินแต่ใด แต่เกิด
เกิดมาบ่เคยกินน่องงัว
แซ่บขึ้นกับผู้มักมุกเอ้ย ผู้ใดมักก็แซ่บ ผู้บ่มักก็บ่แซ่บ
เขาอีตองเขาว่าแซ่บอะ
เขาเคยกินเขามักเขาก็ว่าแซ่บ ข้อยละบ่เคยกินละข้อยบ่มัก ข้อยก็บ่จักว่ามันแซ่บหรือบ่แซ่บ
เฮาบ่มักกินพวกซี้นงัวซี้นควาย
อยากกินอยู่ซี้นควาย
มันยาก
ซี้นควายก็บ่ยากดอก ซี้นควายหาไคกว่าซี้นงัว มันบ่ผิดตังทรง
ซี้นงัวเผ็ดคือหลายบ่ได้กิน ซี้นควายละกินอยู่
ถ้าหาที่เลยสต๊อกเนี่ย แล้วก็ถ่ายคลิป ล้างผักล้างหญ้าซอย ต๊อกแม่ลูก นี่ก็ไข่หมก ส่วยข้าวเด้อพี่น้องเด้อ ส่วยข้าว ควันทวนทวน ภายหลังเฮาซอยซี้นแล้วเฮากะ การส่วยข้าว พากันมาเฮ็ดกินซอยกันพี่น้อง กับหลาน ฝนก็ยะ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 ไม่ละ ฝนตกทุกวัน แต่เช้าเท่าค่ำ แต่ว่าตกก็บ่ว่าตกยังมี ตกหยุดตกหยุดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เกลือย เตรียมติบข้าวแล้วก็ยัดเฮ็ดสองติบ
ติบข้าวอยู่เนาะ
ปรุงหม้อแล้วก็ค้างหม้อต้ม เอ็นต้มกระดูกเมี่ยน เฮ็ดน้ำสดบัดนี้ ต้องส่วยข้าวพี่น้อง ข้าวสุกแล้ว ไข่มุกเป็นคนส่วย แม่จีดมาเป็นมือกล้อง เปลี่ยนกันพี่น้องเอ้ย นางน้ำเพชรกะยั่วน้องยั่วหลานเล่นอยู่ตาราง ท้าวโชคนางใบบุญแล้วก็น้องชายเพิ่นต้นกล้าเด้อ เล่นอยู่ตาราง
ลูกเล่นโทรศัพท์
อยู่เฮือนครัวนี่ก็อยากมืดหน่อยนึง
ติ๊บนี้เหรอ
ติ๊บได้ก็ใส่โลด สองติ๊บนะใส่โลด ติ๊บได้ก็ใส่ได้ ชวนได้บ่
วิธีของเฮาเฮ็ดแบบนี้ได้
ย่อใส่บ่
ใส่อีกติ๊บนึง หาติ๊บกันเด้อ
ใส่ติ๊บ เป็นจั่งใดล่ะกล้อง ไม่ได้ตัด อันนี้ก็ล้างผักเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็มาล้างผักกินกับเด้อกระตุก
ซี้นดิบได้
ลูกไผ่ซอยกันให้กินพี่น้องเอ้ย มันจั่งแล้วไว คนละไม้ละมือ ทางนี้ก็ล้างผัก ผักซื้อมาก็ล้างหมดนี่แหละผัก พ่อเฒ่าซื้อมาครัวนี่ก็ล้าง ปลาแดกขวดใส่กระตุกนี่ ล้างผัก ผักหญ้า อันนี้หน่อไม้ต้ม หน่อไม้ไล่ ลูกไผ่เอามาแต่ปะนาม ล้างใส่กระโตกนั่นแหละ เตรียมเนี่ย ผักกะช่วงนี้เป็นราคาแพง
แพงนะแม่
ขีด
ผักชีหาเขาจุบ่มาขายปะนาม มันแพง เขาว่าซ้ำซี้นงัวซี้นควายละโลอะ แพงนะแม่ เขาจะบ่มาขาย
ขายบ่ลิ้นรถ
ล้างผักล้างหยัง
เอาไปเว้นไว้
อันนี้ก็หม้อน้ำต้ม เฮามาเตรียมเด้อพี่น้อง เตรียมต้มหม้อน้ำซด สิเฮ็ดน้ำซดเด้อพี่น้อง
อันนี้ก็ปิ้งแห้ง
เฮาก็มาข้างหม้อก็ใส่หัวสิงไค ใบขี้หูดแล้วก็
กินได้
หัวข่าอะไรพี่น้อง
อย่าเด้อ อย่าเด้อ
เตรียมเด้อ หม้อฟดละ เอาลง เทลงเลย เทลงเลย หม้อฟดดวงรวดรวดเลย เอาลงหมด เฮ็ดน้ำซด เครื่องในใต้ท้อง พี่สังเอาลงนำกันนี่แหละ เออ เรียบร้อยพี่น้อง มีปอด มีหยัง เอาเลือดก็มาลง เลือดก็มาเทลงเลือดนะ เขาเจ้าเฮ็ดเป็นพูดพี่น้องเอ้ย เขาขายรวมหมด ทั้งกระดูก ทั้งเลือด ทั้งพี่สัง เป็นเพี้ย เป็นหยังก็รวมอยู่ในหั้นเลย เอาลงเลยหม้อฟด หอม ຊີ້ນເຮົາກໍຊອຍແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງນີ້ ຍັງບໍ່ໄດ້ຂົ້ວ ຂົ້ວໃສ່ກັນເລີຍເນາະ ກັບເພຍຫັ້ນນະ ຂົ້ວໃສ່ເລີຍ ເຮົາຈັ່ງບໍ່ໄດ້ຕົ້ມເພຍຕ່າງຫາກ ເຮັດ
ຄັນເຮັດດິບແລ້ວເຮົາຕົ້ມຕ່າງຫາກ.
ເຮັດດ່ວນເລີຍນະ. ຜັກຫອມກໍໜ້ອຍດຽວນີ້ ເອົາແບ່ງມ້ຽນໃສ່ຕົ້ມແດ່ ແບ່ງໃສ່ລາບແດ່.
ນັ້ນລະຊື້ມັດດຽວ.
ເຂົ້າຕູ້.
ເອີ ເອົາເຂົ້າຕູ້ມ້ຽນອັນ ມ້ຽນເຮັດກິນມື້ອື່ນ ແບ່ງກິນຫຼາຍເທື່ອ ປະຢັດພີ່ນ້ອງ ຍອມກິນ ບໍ່ຫຼາຍ ມ້ຽນມື້ອື່ນອີກ. ຈັກໜ້ອຍ ເອົາ ແລ້ວເລີຍ.
ໃສ່ໝົດເລີຍເດ້ແມ່.
ເອີ ໃສ່ໝົດເລີຍເພຍຮະ ເຮັດລວບໆເລີຍເດີພີ່ນ້ອງ ເຮັດບາດດຽວ ບໍ່ມີຂັ້ນຕອນ ເພາະວ່າຊິ ເຮົາຂົ້ວເຮົາກໍຕອງລົງເລີຍ ອັນນີ້ ຕອນນີ້ຕອງເພຍລົງກ່ອນ ເອີ ປາແດກຂ້າງຫຼັງເຈົ້າ ພໍ ເອີ ຕອງແບບນັ້ນ ຂ້າງຫຼັງ
ໜັກກໍໜັກແທ້
ເອົາປາແດກ ເອົາປາແດກຕົວ ບໍ່ ປາແດກຕົວນີ້ ເອົາ 7000 ໄດ້ນີ້ ນ້ອງພີ່ນ້ອງ ປາແດກ 7000.
ມັນພວກຜ່ານ
ເຮົາຊື້ໃນຖົງ 20,000.
25 ໂລໜຶ່ງ.
25 ໂລລະມັນຄຸ້ມ.
ມັນບໍ່ຮອດໂລ 20,000 ເຈົ້າຊື້
ເຕັມຖົງນີ້ແຫຼະ.
ຄືຖືກແທ້ 20,000.
ຢູ່ປະນາມ
ຢູ່ພີ້ 25 ໄດ້ເຂົາຂາຍນະ.
ຖ້າເຮົາປຸງນະ ເອົາອັນນັ້ນຄື
ຕອງລົງເລີຍ ພວກອັນນັ້ນ.
ແລ້ວກໍ
ພໍ່ບອກໃສ່ອີກ
ອີກ
ມາໜ້າທີ່ຂອງເຮົາ.
ເອີ ພໍ ເອົາແປ້ງນົວລົງບັດ ເອົາລົງໝົດຫາ ເອົາລົງໝົດຫາ ເອີ ເອົາລົງໂລດ.
ໂອ້ my god.
ພໍ
ເອົາຂົ້ວໄປນີ້ ຕອນນີ້ເຮົາກໍເອົາມາຂົ້ວລວບໆໃສ່ກັນເລີຍເດີ ແມ່ມາຈີດເຮັດບາດດຽວເລີຍ ເພຍກັບປາແດກເປັນຫຍັງມາຂົ້ວພ້ອມກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ ຂົ້ວໃຫ້ມັນສຸກ. ຕອນນີ້ໄຟເຮົາກໍ ໝໍ້ເຮົາກໍຍັງບໍ່ໄດ້ທັນໄດ້ຮ້ອນເລີຍ ຕຽມຮ້ອນ ກຳລັງຊິພົດ ກຳລັງຊິພົດ ພົດແລ້ວຂະລົນ ພົດແລ້ວຂະລົນ ເອີ. ເຮົາຂົ້ວສຸກແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງ ຊີ້ນເຮົາກໍປ້າ ຄືວ່າຕອນໃຫຍ່ແທ້ຜູ້ຊອຍນີ້ ຕອນບັກໃຫຍ່ບັກໃຫຍ່ເລີຍ ຄືເປັນນ້ຳຈວງຫຼວງ.
ຢ່າມັນນຳຫັ້ນແຫຼະ.
ມັນຈະໄດ້ສົດເນາະ. ເອົາໝາກເຜັດລົງ ເຜັດຜົງລົງພີ່ນ້ອງ.
ໝາກເຜັດຄົນງາມຕຳ.
ໝາກເຜັດຜົງລົງ ແລ້ວກໍເຂົ້າຂົ້ວລົງເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ນີ້ ໃສ່ຫຼາຍໆເລີຍ.
ໂອ້ ທີ່ບວງລົງນຳ.
ຫຼາຍ.
กินว่า
กินแล้วมันยังฮ้อนนี่ เห็นบ่
มันฮ้อน
เอ้า
ป๊ากระโปรง อ้าว ถิ่มเลย
คือถิ่ม
มันฮ้อน
คือถิ่มแหละ ให้กินผัดถิ่ม เอานี่ตอนบักใหญ่เลย ฮ้อน เอาเป่าก่อนแน่
ป้าป้า โอ้ เหน็บใส่เสื้อ
เป่า เอาผักหอมลงพี่น้อง
ไปเลย
นั่น เอาหอม
ความแซ่บอยู่ในนี้
สะระแหน่ลงไป ถือว่าเสร็จพี่น้องเอ้ย เสร็จแล้ว น้ำต้มเฮาก็ผดของพางอยู่ นั่นก็แล้ว ปลาลาบเปียงมันมีน้ำบ่ ตอนคั่วคั่วบ่ได้มีน้ำ
น้ำเพียเนี่ย
น้ำเพีย น้ำปลาแดก
มันออกมา
น้ำเพียในน้ำซีนในน้ำปลาแดกในเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยหลายบัดนี้
เจ้าชิมนะมุก
ถือว่าพอดีเลยได้นี่ พอแล้ว
มันนัวแล้ว
เสร็จแล้วเด้อพี่น้อง
ตอนคั่วก็ลักคลิปหน่อยนึง
น้ำต้มเฮาก็จักหน่อยก็พร้อมกินพร้อมเสิร์ฟกันเลย ลาบเฮาก็เสร็จแล้วพี่น้อง อ่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ลาบเฮาก็เสร็จแล้ว ฝากติดตามคลิปหน้าเด้อจ้า บาย